สวัสดีค่ะ อาจารย์เฉลิมชัย ข้ามโขงชมความงามพระพุทธรูปลั่นไม่สนอายุเท่าไหร่ การันตีความงาม นับเป็นการขุดค้นพบพระพุทธรูปที่มีผู้ให้ความสนใจและติดตามเป็นจำนวนมากหลังจากค้นพระพุทธรูปและวัตถุหลายชิ้น หลังจากหลังแม่น้ำโขงลดลงจนกลายเป็นหาดทราย ที่เมืองต้นผึ้ง อำเภอแขวงบ่อแก้ว ตรงกันข้ามอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย โดยอาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ ซึ่งเป็นให้ความสนใจในศิลปะและเป็นผู้จัดสร้างวัดร่องขุน ที่มีความวิจิตรการตากลายเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดเชียงราย โดยอาจารย์เฉลิมชัยได้เดินทางไปยังพื้นที่ขุดค้นพระพุทธรูป พร้อมได้อัดคลิประบุว่า ผมเสียวดราม่าจริงๆ ผมขอบอกก่อนว่าไม่ใช่นักประวัติศาสตร์ศิลปะไม่สามารถดูออกได้ว่าอยู่ในยุคสมัยใด เพราะมีความรู้น้อยและไม่เก่ง ส่วนเรื่องโลหะวิทยาหล่อแล้ววัสดุจะเป็นยังไง ปลอมหรือไม่ มีอายุเท่าไหร่ ไม่เคยรู้เรื่องเหล่านี้เลยจริงๆ แต่ผมเดินทางไปดูพระพุทธรูปที่นำขึ้นมาจากน้ำโขงเพราะเรื่องเดียวคือความงาม ผมรู้เรื่องความงามล้านเปอร์เซ็นต์เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าพระพุทธรูปองค์นี้สวยเหลือเกิน ดังนั้นจึงได้เดินทางไปดูความงาม ไม่ได้ดูเนื้อโลหะ ไม่ได้ดูประวัติศาสตร์ ผมไปดูความงามต่อให้พระองค์นี้สร้างขึ้นเมื่อวานนี้ไม่ว่าใครก็ตาม เป็นศิลปินผู้จัดสร้างผมก็ยืนยันว่าจะเดินทางไปดูอยู่ดี ผมไม่สนใจประวัติศาสตร์ ไม่สนใจว่าปลอมหรือไม่ปลอมด้วย แต่ผมดีใจกับพี่น้องประเทศลาวที่ได้พระพุทธรูปสวยและงดงามดีใจแทนพระพุทธศาสนาด้วยว่ามีพระพุทธรูปสวยดูแล้วมีความสุขพระพักตร์ของท่านนั้นยิ่งใหญ่มากและงดงามเหลือเกิน ซึ่งผมชอบมากสาเหตุที่ผมไปดูขอให้เข้าใจว่าไปดูความงาม ทั้งนี้อาจารย์เฉลิมชัยได้อัปเดตภาพขณะข้ามไปชมพระที่ประเทศลาวพร้อมระบุว่าได้เห็นแล้วชอบ พระพักตร์สวยงาม สวยจังโชคดีจริงๆวันนี้ได้เห็นพระถูกขุดขึ้นมาสององค์ องค์ใหญ่สวยมากจริงๆ เอาบุญมาเผื่อพี่น้องของเราทุกคนบริจาคร่วมขุดไป 6 ล้านกีบ ขอบคุณที่มาข่าวสดค่ะ